มีเบรกนำโชค มีนี่ด้วยอะไรวะ เรียกว่าอะไร ด้วย เอาเว้ย คนครั้งที่สอง วนครั้งที่สามไปดู มึงเลื่อยยิงก็ทั้งวันนะบอกให้ กูพาไปเลย หายแล้วที่หายแล้วที่หายแล้ว เฮ้ยไม่เอาเฉยเลยว่ะกูโจคิวเลอร์ไม่เอาเลย เฮ้ย ลุงมันอันตรายด้วยลุงอะ ไปแกะเปอร์เซ็นต์ไป มีเบรกนำโชคมีอะไรวะที่คุณอาเขาชอบใช้อ่ะ ไอ้ที่ลูกมืออ่ะ รูปมันน่ะรูปคนกำหมัดอ่ะ ก็แอบปะ ไม่ต้องวิ่งแล้วมีอะไรก็ต้องเล่น เฮ้ยโอ้โหมาไงวะ <laughs> กูเห็นแล้วเมื่อกี้ ครับเลยไม่รอไม่รอ ไปมึงอะไรมึงอะไรเด็กแว้น มึงเลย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  เฮีย อ อุ้ย เอาติด กูไปเลยกูไม่รอหรอก อะไรเฮ้ย อ้าว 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 อ้าวแล้วไม่เอาเลยไม่เอาภาคสองว่ะ <laughs> มันลุงบิวมันอันตรายนะ ไม่เอาอีกแล้วเมื่อกี้จุ๊บไปตรงหมูแขวนแล้วไม่เอาอีกแล้ว เออ อะไรไม่รู้อ่ะ อะไรไม่รู้ เออมันรู้ได้ไง เดี๋ยวกูเห็นไฟแดงๆกูพับก่อนแล้วอ่ะ อืม ใช่ใช่ อืมมีเบสนำโชคเออมีบูนด้วยอ่ะมีจุดโทเทม มันหมูล่อมาทางนี้วะ นิ่งไว้ใจนิ่งไว้มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้า ผมไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยล้มได้ไงวะ หรือว่าขอปันเสร็จขอปันเสร็จขอปันเสร็จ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  ยี่แม่งหวดเลยฮะ มีไหม ขอบคุณนะ ต้องพับจังหวะนี้ ออกไป ฉีกเลยกูฉีกเลยกูฉีกเลย ไหลเรื่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่รู้จะไปทางไหนแล้วไง เออแจ๋ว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 ภาคสองภาคสอง ไปภาคสามแล้วไปภาคสองแล้ว แล้วเอาคนมาส่องเลยอะ ลุงบิวผู้ไม่โดนแขวนน่ะเออ เอ้าเพื่อน เออไปส่องไฟโดนซะเอง โอ้ตรงนี้ก็มีไม้เล่นด้วยว่ะ ถ้าจะไปเล่นไม้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวคอมโบได้เลยไม้ มาช่วย อืม มาช่วย ไปเพื่อน เพื่อนมาทำแล้ว รอเอง นั่นแหละกูรู้มึงจะทำอะไรกูรู้มึงจะทำอะไรกูรู้กูรู้กูรู้ อุ้ยแล้วกูแสบเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกูแสบอะไรอ่ะอ๋อพอมันโดนตันแล้วเราแสบตา เอ้าแล้วไอ้นั่น ใครจะช่วยไหมเนี่ย อ๋อแขนแล้ว ประตูอยู่ไหนบ้างเนี่ยอ๋อตรงนี้ อยู่เพื่อน มาแล้วเพื่อน ทางไหนไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอด ทำไมอ่ะคน อยู่ข้างหลังเพื่อนมึงเห็นเรื่อยไหมเนี่ย โว้ กูรอดเอง <laughs> กูวนต่อ ไม่โดน <laughs> เฮ้ยมึงเปิดประตูช่วยกูหน่อยดิ เอ้าที่กูดีละไอ้เหี้ยกูไปจากที่นี่ก่อน มีไม้มีไม้มีไม้ แต่ว่าไอ้กับ อืม <laughs> เอา โอ้ <laughs> วิ่งชิววิ่งชิว ยังไม่จะแขวนเลยนะเพื่อนนะ เป็นไงสเต็ป สเต็ป สเต็ปเหนือเมฆ มีอะไรต้อง รอดสี่มาเผลอแล้วเนี่ย เออ เฮ้ยได้ช็อตได้เนี่ยจูเกีย มาเอามูนิมามูนิไม่ได้สักคน อืม ยากไปแล้วครับ ที่มึง อยู่ไหนเนี่ยเวกหน้า ไปอีกแล้ว ไปตรงนี้เอ้ยมีคนได้เจ็บเฉย ดูดิ ที่ผ่านแล้ว ปัดมันเลยไม่รออะไร ทำไมมันอยู่ใกล้ผมวะ แอบก่อน แอบก่อนดีสุด ไปเพื่อนเลยเพื่อนเลยเพื่อนเลยเพื่อน รอดแล้วคุณรอดแล้ว <laughs> อ่ะหายไปแล้ว เฮ้ย มันกรีดวะ อ๋อ ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ย ลงซะแล้วแล้วลงไหนเนี่ยมองไม่เห็นติดตาบอด แต่ว่า พุ่งไปแล้วด้วยมองไม่เห็น ตรงนี้ ปุ๊บ ไม่มีใครช่วยเลย <laughs> อะไรอ่ะเพื่อน กูวิ่ง วิ่งรอบตัวมึงอ่ะ จะมาสเต็ปรอบตัว หมุนเฉยอ่ะ วิ่งวิ่งเลย เออป้ายไปนานแล้ว กันทิ้งไป ไปไป เฮียรู้อยู่แต่ตรงนี้เยอะจังเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้วที่นี่มันอันตรายว่ะเฮีย ไปเถอะ ไปก่อน ไปดูไม่ใช่ไม่เห็นเล่นสุ่ม perk เลยในโค้ดเฟส <laughs> เล่นไม่ได้สิเล่นไม่ได้สิแล้วจะติดร้อยมันต้องเล่นได้แล้วจริงๆ เออ อ้าวเสร็จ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 สิ้นแล้วมาหาใครไม่เจอแล้วด้วย ปั่นเสร็จปุ๊บมาเลยเว้ย แม่งอยู่แถวเนี้ย ไปเพื่อน ตอนนี้เครื่องก็เหลือแต่ชั้นบนแล้วล่ะ อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยเฮีย เอามาไม่ได้กูอุ้ยเดดฮาร์ดเดดฮาร์ด ปัดนี้เลยรออะไร เออ ผมรู้สึกว่าเนี่ยเกี่ยวกับปั่นไฟทั้งหมดเลย <laughs> นะ ต้องไปก่อน อ๋อร่วง จะมีตัววับอยู่แถวเนี้ย ขับตัววับไม่ได้ เหี้ย ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว อ้าวอ้าวกูฉีกมีคนที่เดินแบบ เอ้า เลย เอาเราไป เออกูรอมึงมานานแล้ว มึงอะไรของมึงเนี่ย เออ โอ้ยโดนสักทีฮะ เออเราไม่เอากูเลย เฮ้ยกูนอนแทงกูนอนแทงอยู่เพื่อนจะตายเพื่อนจะตาย เพื่อน ตัวตู้ ออกตู้เออมึงออกไปมึงออกไปไอ้สัตว์ มึงโดนซ้ำไงไม่ใช่หรอก นั่นเนี่ยยังอยู่ เออ ออกไปดิออกไปปั่นไฟสิ เนี่ยมันไล่มันจะอ๋อ อืม ใช่ เออนั่นปั่นเครื่องถูกต้อง เนี่ยต้องแอบมาช่วยนะเนี่ย ให้เจ็บมันโดนไปให้นั่นไหนโดนไป ให้นั่นมันนอนไปเลย อ๋อดัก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  โซนโซนโซน คนเฟด เฮ้ยทันไปดิ โอ้ไม่ทันว่ะอย่าบังกูดิ เออไปก่อนกูเอาออกจากที่กูออกจากที่ อุ้ยพัดทัน เออ <laughs> เอาเอาเอาชึงไปชึงมาเอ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 า กูต้องเข้าไม้ทันกูต้องเข้าไม้ทัน เข้านี่เลย ไม่วิ่งว่ะไม่กด skill วิ่งเฉยเลย โอ้ โอ้โห มึงตีให้มันโดนหน่อยสิวะ ไปอยู่หน้า เฮ้ย ไปเดินตีว่ะ เล่นไว้เดินตีอะไรวะ เอาประตูอยู่นั่นประตูอยู่นั่น เพื่อนมึงต้องมาช่วยกูรอบสองแล้วนะ เอาไปไหนไปไหน อ๋อฝั่งนี้ เข้ามาช่วยเลยเข้ามาช่วยเลยเออทำถูกทำถูก เฮ้ย นู่นนู่น ถึงมาไหม ไปไปละไปละไปละใครเราทำแบบรอดกู <laughs> รอด เฮ้ยนี่ก็ได้คอนเทนต์เนี่ย ลุกแบบไว้แบบตึงๆ เออ ใช่ไม่งั้นเพื่อนตาย อุ้ยได้ perk ดีเนี่ย <coughs> เอาล่า เอาล่าสองเอาล่าเลย อืม